It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กับผมบอลสุรัตน์นะครับ ช่วงนี้ก็ลุมเล้าด้วยโควิด สิบเก้า นะครับ ตัวเลขก็ยังสูงแบบทำนิวไฮกันเกือบทุกๆวันเลยนะครับ ก็เรามาอยู่บ้านเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็มาฟัง A Cup of Culture ด้วยกัน อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่จะให้ดีก็หยิบกาแฟมาสักแก้วหนึ่งแล้วก็มาดื่มไปฟังไปจะได้อรรถรสดีกว่า ช่วงนี้ผมมีโอกาสได้อ่าน บทความหรือว่างานวิจัยของ Gartner หลายๆชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็คราวที่แล้วก็พูดถึงเรื่องของสิ่งที่ leader ควรหลีกเลี่ยงนะครับในการสร้าง culture ส่วนในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขออนุญาตเปลี่ยนแนวไปเลยแล้วกัน จริงๆแล้ว Gartner เนี่ยเขาจะดังในเรื่องของ tech พอสมควรนะครับ เขาจะเป็นคนที่จัดพวก ranking เป็นคนคอย endorse พวกเทคโนโลยีต่างๆ นั้นคนที่เป็น องค์กรในสาย tech นะครับ เวลาจะเลือก vendor จะเลือก implement ระบบ tech ต่างๆในองค์กรก็จะใช้ Gartner เป็นส่วนหนึ่งในเกณฑ์ในการช่วยตัดสินใจด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นงานที่สำคัญของ Gartner อย่างก็คือว่าเขาก็สนใจเรื่อง เอช อาร์ พอสมควรนะฮะ เรื่อง culture เองเขาก็มีงานวิจัยดีๆมากมาย เราก็แวะเวียนไป ใช้บริการของเขาอยู่เป็นประจำอยู่เช่นเดียวกัน สัปดาห์นี้ก็ผสมผสานกันระหว่างสองโลกแล้วกันนะครับ ก็คือโลกโลกของตัวเทคโนโลยีแล้วก็โลกของทางด้าน เอช อาร์ เพราะว่าไปเห็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเป็น Six Emerging Human Capital Management Technology Trends เลย ซึ่งเป็นรายงานที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ พูดถึงว่า หก นวัตกรรมทางด้าน เอช อาร์ ที่มาแน่ๆ แล้วก็น่าจะอยู่ไปอีกนานเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ทั้ง หก เทคที่มาแน่ๆในสาย เอช อาร์ เนี่ยก็มีดังนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือ Virtual Assistant ครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น Virtual Assistant ในสายของ เอช อาร์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่จะไปเชื่อมต่อกับระบบซอฟต์แวร์ เอช อาร์ ขององค์กรนะครับ มันทำหน้าที่อะไรครับ มันจะทำให้คนที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้จะมีชีวิตที่ง่ายขึ้น ซึ่งจะไม่ใช่หมายถึงกลุ่มที่เป็นคน เอช อาร์ อย่างเดียวนะครับ คนที่เราต้องไปอำนวยความสะดวกเขามากๆเลยก็คือพวกฝั่งของ Manager หรือผู้จัดการนั่นเองที่เขามีความรู้เรื่อง เอช อาร์ น้อยๆ และมีเวลาน้อยกับมันนั่นเอง เพราะเวลาส่วนใหญ่เขาจะต้องไปโฟกัสกับงานประจำของเขา นี่เขาจะต้องมานั่งเข้าระบบมีขั้นตอนเยอะๆ มานั่งอ่านเท็กซ์เยอะๆ แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรเงี้ย มันเลยเป็นเหตุว่าเขาเลยไม่ค่อยได้ทำเรื่องแบบนี้กัน ก็ไปผลักภาระให้คน เอช อาร์ อีกนะครับ นี้ตัวนี้มันคืออะไร มันก็จะเป็นไอตัวระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เป็นพวก voice command ต่างๆ แทนที่เราจะต้องใช้คีย์บอร์ดใช้อะไรต่างๆ ก็ใช้การสั่งงานแทนนะครับ จินตนาการก็เหมือนอะไรครับ ก็เหมือนกับตัวไอ้ Google Home หรือ Amazon Alexa พวกนี้นะครับที่เราสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้เลยให้มันทำนู่นทำนี่ให้นะครับ เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรามีคนที่เป็น เอช อาร์ เนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะเราเลยนะครับ อยากรู้อะไรถามเขาได้เลย หรืออยากจะให้เขาทำอะไรให้เราก็ให้เขาทำแทนได้เลย โดยใช้แค่เสียงเท่านั้นเองนะครับ ระบบพวกนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับอะไรที่เป็น Machine Learning ด้วยนะครับ ที่มันก็จะเรียนรู้ว่าอะไรที่เป็นงานซ้ำๆกัน แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มนะฮะกับการที่จะต้องใช้คนทำเนี่ยนะครับ ก็ใช้วิธีการพูดคุยเลย แล้วก็ให้มันทำแทน แล้วมันก็สามารถที่จะเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ pattern ของคนแต่ละคนที่แตกต่างกันได้ด้วยนะครับ ฟังดูแล้วก็ work ดีเหมือนกันนะฮะ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เพราะว่าระบบนี้ก็มันก็น่าจะสามารถรองรับในเรื่องของภาษาต่างๆ อย่างเช่นองค์กรบางองค์กรเขาก็มีสาขาอยู่หลายในหลายประเทศใช่ไหมครับ ก็จะมีคนที่พูดภาษาต่างๆกันเนี่ย ระบบพวกนี้ก็แน่นอนครับ มันก็สามารถจะรับภาษาที่หลากหลายได้ด้วยเช่นเดียวกัน พนักงานหรือฝั่งผู้จัดการก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ระบบ เอช อาร์ ให้ลึกซึ้งอะไรมากนะครับ ก็ใช้การสั่งด้วยเสียงแล้วเดี๋ยวระบบมันทำงานแทนได้เลย ซึ่งอันนี้ผมว่าส่วนตัวก็เห็นด้วยนะครับว่าเทคโนโลยีในเชิงของ Virtual Assistant หรือพวก Voice Command พวกนี้มันจะมาแน่ อย่างล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ Microsoft เนี่ยได้ซื้อกิจการของ Nuance นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยที่เกี่ยวกับเรื่องของ voice recognition แบบนี้เขาทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ซื้อไปในมูลค่ามหาศาลเลยนะครับ แสดงว่า Microsoft เห็นแน่นอนครับว่าเทคโนโลยีนี้มาแน่ๆ ในขณะตัวเองก็ยังตามคนอื่นเขาอยู่ในเรื่องพวกนี้ ซึ่ง Gartner บอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ไปได้อีก ห้าถึงสิบ ปีเลยทีเดียว และนั่นคืออันแรกนะครับ อันที่สองก็คือ internal talent marketplace โอ้ อันนี้คืออะไร Gartner เชื่อเหลือเกินว่า Gig Economy เนี่ยจะมาเขย่าวงการ workforce ในองค์กรแน่นอนนะครับ และยิ่งหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ การต้องการความคล่องตัวต้องการ agility ในเชิงของ workforce เนี่ยมันมาแน่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าองค์กรหลายๆองค์กรก็เริ่มปรับตัวที่จะไปใช้บริการ gig พวก outsource ข้างนอกหรือคนที่เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดจำนวนของคนที่เป็น permanent staff ลงนะครับ เอาเฉพาะตำแหน่งสำคัญและขี่ๆก็พอ เพราะงานพวกนี้บางทีมันมีขึ้นมือมีลง แล้วก็ skill ต่างๆ พวกนี้บางทีมันเปลี่ยนไปเร็ว แทนที่เราจะจ้างคนมาแล้วก็พัฒนา skill ให้ up to ปัจจุบันตลอดเนี่ย บางทีมันใช้เงินเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดด้วย ฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการจ้างคนแบบ gig คือจ้างแบบชั่วคราวเนี่ยแหละครับ ตามความจำเป็นตามความต้องการที่ปรับเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลานั่นเอง โดยมีพนักงานประจำเหล่านี้เป็นคนไปหาแรงงานเหล่านั้นเข้ามา นี่เวลาจะไปหาแรงงานเหล่านี้จะทำไงฮะ จะไปเอาพวก Headhunter จะไปใช้ระบบที่มันเป็น traditional ปกติเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ทันรับประทานแล้วนะครับ งั้นมันก็จะมีระบบที่จะมา plug in กับระบบขององค์กรได้เลย ก็เขาเรียกว่าเป็นพวก marketplace ต่างๆ ถ้าเราจะว่าไปมันก็เหมือนกับคล้ายๆพวกระบบแบบ fast work แอปต่างๆ พวกนี้นะครับ ที่เราใช้หาพวก freelance เนี่ยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นอะไรที่มันสามารถจะ plug เข้ากับระบบที่เป็น เอช อาร์ กลางของบริษัทได้ แล้วเราสามารถที่จะ tap ไปหาพวกตลาดของ talent ที่อยู่ภายนอกได้อย่างรวดเร็ว เวลาเรามีความต้องการ คนที่มีทักษะต่างๆ แบบทันทีทันใดเนี่ยก็สามารถเอามา onboard มาทำงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเพิ่ม headcount อะไรใดๆนะครับ ในโลกอนาคตเนี่ยหรือหลายๆที่ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะมองงานเป็น work stream ต่างๆ หรือมองออกมาเป็นเขาเรียกอะไร deliverables ย่อยๆต่างๆ แล้วก็งานย่อยๆพวกนี้แหละครับเขาจะหาเหล่ากิ๊กเนี่ยมารับไปเป็นช่วงๆ แล้วก็มีพนักงานประจำคอยบริหารจัดการงานชิ้นๆพวกนี้แทนแทนที่ตัวเองจะต้องไปหาพนักงานประจำหรือจะต้องทำเองในทุกๆเรื่องนั่นเองครับ ทาง Gartner บอกว่าก็จะอยู่ไปอีก ห้าถึงสิบ ปีเลยด้วยซ้ำไป นั่นอันที่สองนะครับ อันที่สามก็คือ employee productivity monitoring โอ้ผมว่าอันนี้เนี่ยแน่ๆครับ พอช่วงโควิดเราก็เห็นแล้วครับว่าพอต่างคนต่างก็ work from home กันเนี่ย หัวหน้าก็ไม่รู้ลูกน้องทำงานหรือเปล่านะครับงั้นถ้าเรามีตัวที่สามารถ monitor งาน monitor productivity เนี่ยนะครับ แบบ virtual ได้เนี่ย อันนี้มันก็น่าจะทำให้เบาใจได้เยอะเลย ตรงนี้มันก็จะใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับ ไปจับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ใช้นะครับ location ที่อยู่ work pattern ที่มีการติดต่อสื่อสารกับคนนู้นคนนี้นะครับ โดยดูจาก ซอสหลาย ๆ อย่างนะครับ อีเมลที่ติดต่อกัน แชทที่คุยกัน เวลาที่เรา clock in clock out ในแต่ละวัน แล้วก็การที่เราส่งงานเข้ามาในระบบต่างๆ เขาจะเอาระบบพวกนี้มาประมวลร่วมกันหมดเลย ซึ่งหลาย ๆ ที่เริ่มใช้แล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องการที่จะ balance ระหว่าง productivity กับ employee experience ให้ได้ เพราะว่าพนักงานเองก็จะรู้สึกว่าองค์กรเริ่มไปก้าวล้ำกับความเป็นส่วนตัว เขาจะเข้าไปสแกนดูอีเมลเขาคอยไปจับตาดูอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เรื่อง พี ดี พี เอ ก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องมา แต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตแล้วเนี่ยพนักงานอาจจะไม่มีทางเลือกมากนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่องค์กรหลาย ๆ องค์กรอาจจะต้องให้พนักงาน sign consent เลยว่าถ้าจะมาทำงานกับฉันเนี่ยเธอต้องยอมรับได้นะในการที่เราจะเข้าไปทำเรื่องแบบนี้ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วมันก็ไม่มีทางเลือกมากครับในเชิงองค์กร เพราะเนื่องจากว่า remote work มันจะเป็นเรื่องที่ถูกนำมาใช้จริงจังแล้ว นี่ถ้าเราจะดูแค่ผลลัพธ์ของงานบรรทัดสุดท้ายอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่พอ เพราะสมมติพนักงานบอกว่าก็ดูสิว่าท่านทำผลงานได้หรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่าไปถึงเวลา สาม เดือน หก เดือนแล้วคุณทำไม่ได้จริง องค์กรก็จะเสียประโยชน์จากตรงนั้นในช่วงเวลานั้นไปฟรีๆเขาก็เลยอยากจะตามมอนิเตอร์เป็นระยะนั่นเองนะครับ ซึ่ง Gartner ก็เชื่อว่าเทคโนโลยีนี้ก็จะอยู่ไปถึง ห้าถึงสิบ ปีเช่นเดียวกัน อันที่สี่นะครับ ก็คือ ระบบที่จะไปจัดการเรื่อง ดี อี ไอ ขององค์กรนั่นเองนะครับ ดี อี ไอ คืออะไรครับ ดี อี ไอ เป็นตัวย่อมาจาก Diversity Equity แล้วก็ Inclusion นั่นเอง ในช่วง สอง ปีมานี้เนี่ยองค์กรทั่วโลกเลยนะฮะ จริงๆมันก็ไหลมาจากโลกตะวันตกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนอมไปเรียบร้อยแล้วว่าก็ต้องดูเรื่องของความหลากหลาย เรื่องความเท่าเทียมกัน แล้วก็การมีส่วนร่วมของพนักงาน นี้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็มันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น compliance หนึ่งนะครับ ที่องค์กรเริ่มที่จะมีเหมือนกับเพื่อที่เราจะ comply ที่จะเป็นองค์กรที่ได้รับ certificate certify นู่นนี่นั่นเนี่ยเราต้องมีเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วย คล้ายๆเรื่อง good governance หรือเรื่องของ transparency นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาไปพบแบบนี้ครับว่า องค์กรที่ส่งเสริมเรื่อง ดี อี ไอ มากๆเนี่ยมันกลับได้ productivity แล้วก็ profitability สูงกว่าองค์กรค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ดี อี ไอ มันช่วยทำให้เกิด innovation นั่นเอง ครับการที่เราสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานเยอะๆ การที่เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์มีส่วน แล้วก็ฟังมุมมองที่หลากหลาย มันก็นำมาซึ่งอะไรใหม่ๆในองค์กรนั่นเอง แล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็น่าจะนำมาด้วยของ ไอเดียที่นำไปสู่ new business ใหม่ๆนั่นเอง เราทำให้องค์กรสามารถก้าวข้ามผ่านพวก disruption ต่างๆ ไปได้ดีกว่านะครับ ซึ่งเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่ที่มาช่วย improve ระบบซอฟต์แวร์ของ เอช อาร์ ในองค์กร เพื่อให้มอนิเตอร์เรื่อง ดี อี ไอ ได้ดีขึ้นหรือสร้าง ดี อี ไอ ให้เป็นเรื่องปกติ โดยที่ แต่ละคนไม่รู้ตัวเนี่ย อันนี้เขาว่า Gartner นะเขาว่ามาแน่ๆเลย มันจะช่วยดูแล้วครับว่า เอ๊ะ แล้วคุณได้มองมุมนี้หรือยังนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศ ไม่เรื่องของเอ่อสีผิว หรือเรื่องของการความเท่าเทียมกันในมิติต่างๆนั่นเองครับ และนี้ Gartner คิดว่ามันก็จะอยู่กับเราไปอีก ห้าถึงสิบ ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ คราวนี้มาถึงอันที่ห้านะครับ บล็อกเชน อ่า เอ๊ะ บล็อกเชนไปเกี่ยวอะไรกับ เอช อาร์ ได้ยังไงนะครับ เราได้ยินเรื่องบล็อกเชนในหลายๆเรื่องด้วยกันแล้วนะครับ อ่า คนได้ยินเยอะๆก็น่าจะเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องบล็อกเชนเนี่ยถูกเอามาใช้ในเรื่อง เอช อาร์ อยู่สักพักใหญ่แล้วครับ เพราะมันเป็นระบบที่ช่วยได้มากเลย แล้วก็เชื่อถือได้มากๆว่า คนแต่ละคนเนี่ยเขาได้ผ่านเรื่องราวนั้นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาจริงหรือเปล่า โดยการที่มันต้องมี consensus mechanism ซึ่งบล็อกเชนเนี่ยมันเกิดมาเพื่อ consensus mechanism เลยคือต่างคนต่างก็ช่วยกัน validate ว่าข้อมูลชิ้นนั้นน่ะมันน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน การตรวจสอบ background ของพนักงาน การที่เราจะรับสมัครว่าเอ๊ะเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่จริงหรือเปล่า โดยปกติแล้วเราก็ใช้การสัมภาษณ์เอาถูกไหมครับ แล้วเขาก็เล่านั่นเล่านี่มาว่าเขาเคยผ่านงานตรงนั้น เคยทำงานตรงนี้ เคย success ตรงนั้น เคยมียอดขายขนาดนี้ เคยดูแลลูกค้ารายใหญ่ๆแบบนั้นแบบนี้ บางครั้งเราก็ต้องเชื่อ หรือบางครั้งเราก็ไป reference ไปโทรสอบถามอะไร แต่ว่ามันก็ต้องใช้วิธี manual เอาใช่ไหมครับ ซึ่งการตอนพวกนี้มันใช้เวลาเยอะ กว่าจะไปตามได้ว่ามันมีจริงไม่จริง บางครั้งก็ต้องยอมเสี่ยงที่จะเชื่อกันไป แต่บล็อกเชนเนี่ยครับมันจะช่วยในการติดตามเรื่องพวกนี้ได้ดีกว่า ในวันที่บล็อกเชนถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ประวัติของคน background คนต่างๆ มันจะถูกบันทึกไว้ สามารถติดตามร่องรอยได้จริงในเชิงดิจิทัลนะครับ แล้วก็มันที่สำคัญมันเป็นการช่วยกันยืนยัน <laughs> ด้วยนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าครับเวลาพนักงานจะมาเบิกจ่ายนู่นนี่ก็สามารถ ไม่ต้องมานั่งตรวจสอบรายละเอียดใบเสร็จต้องอะไรต่างๆ ดูว่าเอาไปใช้จริงไหมจ่ายกันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่ามันบล็อกเชนมันจะให้ข้อมูลในเชิงแบบนี้ได้ชัดเจนมากแล้วก็เป็นการสร้าง trust ในองค์กร แบบที่ไม่ต้องมานั่งคอยเก็บเอกสารมาถามนู่นถามนี่ให้มันรำคาญใจกันนะครับ อันนี้Gartner บอกว่าเทคโนโลยีนี้มันต้องอยู่มันจะอยู่กับเราไปเกิน สิบ ปีเลยด้วยซ้ำไปนะโอ้อันนี้น่าสนใจมาก และสุดท้ายครับ เทคโนโลยีที่ หก ก็คือ เอ อาร์ วี อาร์ application นะครับ Augmented Reality แล้วก็ Virtual Reality เนี่ย มันจะมาช่วยกันที่จะทำให้ เราเหมือนอยู่ด้วยกันจริง ๆ นะครับ แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน <laughs> ใช่ไหม อ่าผมว่าโลกนี้ พอถูกเขย่าด้วยตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยเทคโนโลยีนี้มันจะถูกเร่งแน่นอนนะครับทำยังไงครับให้การที่เรา social distancing เนี่ยแต่ไม่เหมือนต้องโดน social distancing กัน ถ้ามามองในมุมของ เอช อาร์ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการที่เราจะ ทำ training ทำอะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องออนไลน์กันถูกไหมฮะนี่เวลาเราทำออนไลน์หรือทำผ่าน ระบบ e-learning พวกมันก็ ยังไม่ค่อยใกล้เคียงความจริงเท่าไหร่ แล้วบางอย่างมันทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันการ training บางอย่างที่มันต้องจับต้องสิ่งของชิ้นนั้นนะครับ เช่นเรื่องของ safety หรือต้องต้อง training ในฐานะที่จะต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ๆ ต้องจำลองสถานการณ์จริง ๆ ขึ้นมาเนี่ย เพราะมันไม่สามารถที่จะทำได้งั้นพวก เอ อาร์ วี อาร์ มันจะช่วย simulate สถานการณ์ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมเป็นเซลล์นะครับ แล้วระบบมันสามารถที่จะ simulate ว่าผมกำลังเจอลูกค้าที่กำลังหัวเสีย หรือลูกค้าที่ถามคำถามเยอะๆ หรือลูกค้าที่มีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงบางอย่าง เวลาเราทำ training กันแน่นอนอาจจะมีการทำ role play กันมีเล่นบทบาทสมมุติกัน แต่มันก็ไม่ใช่ความจริงนะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะ ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันดูเหมือนเป็นของจริงได้เลยเนี่ย มันจะช่วยได้มากกว่า ซึ่ง Gartner บอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะอยู่กับองค์กรไปมากกว่า สิบ ปีแน่นอนครับ และนี่คือ หก tech ทางด้าน เอช อาร์ ที่มาแน่ ๆ เลยนะครับ เอ๊ะเราจะต้องรู้ไปทำไมครับนี้ถ้าเราจะต้องเตรียมพวกซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรที่เกี่ยวกับ เอช อาร์ ต่างๆ ก็ต้องมั่นใจว่ามันรองรับเทคโนโลยีพวกนี้ในอนาคตได้ เราจะต้องหาคน เราจะต้องเตรียมเรื่องทักษะต่างๆ เพื่อที่จะรองรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันมาแน่ๆ หรือเรากำลังจะต้องไปเสียเวลาลงทุนกับเรื่องอะไรบางเรื่อง ซึ่งในที่สุดเทคโนโลยีต่างๆ พวกนี้มันจะต้องมาทำงานแทนเราเนี่ย ก็ฝากไว้ครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่าน แล้ววันนี้กาแฟของเราก็หมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.